ไอ้สัตว์นี่ใครให้มึงรัดกูตึงๆนะ
พี่เขาแปลงร่างแล้วแถมเขาใช้เซตามะด้วย
ไม่ได้รักพี่ ไม่ได้รัก อยู่เลย
กูโมโห
มันยังเหลือเลือดอยู่เลยพี่
ไม่ใครเขาให้รัดครับคุณพีฮะ จะรัดทำไมฮะรัดไม่ผิดคนผิดคนผิดคน รัดทำไม
แล้วกูขอคิว ไอ้สัตว์นี่มึงก็มาต่อเลย
อะ ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย ผมยังไม่ได้ล้านอะไรคุณเลย
ไม่ต้อง
เฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
มาพูด
ไม่ต้องมาพูดอะไรเรา ผมมีปาก
ไอ้เก๋ จะดมๆเย็ดๆไป
โอ้กุเส้น
เออผมไปละ ผมไปละ
เอ๊ะอยากโค
ไม่ต้องหนีเขาจัด Battle Royale กันไม่ต้องหนีแกไม่มีสิทธิ์
ไม่ต้องหนีเองโคคุเซนใส่ ดีแล้วเองไม่ต้องหนีหรอก เองกล้าโคคุเซนเองก็เอา มันหนีไม่ได้ งั้นลายต่อไปก็คือแบบ เรากดโบไว้ก่อน เฮ้ย โอเคไม่